เรามาคุยกันเรื่องวัคซีนโมเดอร์นาดีกว่าท่านผู้ชมนะก็ก่อนหน้านี้เป็นองค์การเภสัชกรรมใช่ไหมที่เซ็นสัญญากับซิลลิคฟาร์มาจัดซื้อไปประมาณสักห้าล้านโดสแต่ห้าล้านโดสเนี่ยมีของสภากาชาดไทยเนี่ยซึ่งเขาจัดซื้อไปก่อนแล้วเนี่ยนะแต่ซื้อผ่านองค์การเภสัชหนึ่งล้านโดสเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเหลือสี่ล้านโดสสำหรับโรงพยาบาลเอกชนที่สั่งจองกันไปก็จะส่งมอบภายในไตรมาสที่สี่ของปีนี้ตุลาพฤศจิกาธันวานะประมาณสัก หนึ่งจุดเก้า ล้านโดสและก็ไตรมาสที่หนึ่งของปีหกห้าเนี่ยอีก สามจุดหนึ่ง ล้านโดสนะครับแต่ล่าสุดท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยได้เซ็นสัญญากับบริษัทซิลิคฟาร์มาเหมือนกันซื้อวัคซีนโมเดอร์นาแปดล้านโดสก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเขาจะจัดส่งเนี่ยประมาณสักเริ่มต้นตั้งแต่ไตรมาสที่หนึ่งของปีหกห้าจนถึงไตรมาสที่สามของปีหกห้าเช่นกันเขาบอกว่าราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยเป็นหนึ่งในหน่วยงานนะในห้าหน่วยงานที่ได้รับอนุญาตจากสบคเนี่ยให้จัดซื้อวัคซีนได้เองตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะท่านผู้ชมนะและก็ตั้งหน้าตั้งตารอกันได้เลยนะสำหรับองค์กรนิติบุคคลประเภทต่างๆเนี่ยเขาจะเปิดให้จองเริ่มต้นเนี่ยภายในเดือนตุลาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอเขาเคาะราคาก่อนว่าตกโดสละเท่าไหร่อะไรยังไงและโดสละเท่าไหร่ในนี้ก็รวมถึงค่าประกันด้วยนะประกันอะไรประกันหลังจากท่านฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยอาจจะเกิดผลข้างเคียงที่มันไม่พึงประสงค์เขาก็รวมค่าประกันให้เสร็จสรรพเพราะฉะนั้น one stop service จบนะฮะจ่ายทีเดียวจบคุณไม่ต้องไปหาประกันที่ไหนเลยตรงนี้ก็เหมือนกับชิโนฟาร์มนั่นแหละฮะแต่ก็ต้องอดใจรอกันนิดนึงนะครับผู้ชมนะเพราะจะมาไตรมาสที่หนึ่งของปีหน้าถึงไตรมาสที่สามนะครับใครรอได้รอไปก่อนรักษาตัวเองนะฮะถ้ายังไม่ได้ฉีดหรือจะไปฉีดมีแผนฉีดก็เก็บไปเป็น booster เข็มสามก็ได้นะฮะฝากไว้อย่างนี้ละกันช่วงนี้ก็ต้องดูแลตัวเองนะครับใส่แมสสองชั้นเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆนะครับไม่ได้เป็นหมอแต่ก็เป็นห่วงขอบคุณครับ